ตู้ท่านบริจาคให้บอกเอาได้ตลอดก็คือ ต่อ
เขาให้มา
แล้วกำนันหนูลองแล้วนะ
หนูลองแล้วเนี่ยหนูฉีดแล้ว
แนะนำการพ่นหน่อย
มันจะแหลกก่อนนะ
ถ้ามันไม่ล้น
ไม่ใช่เข้าไปในห้อง
อันนี้พิมเสนค่ะไม่ใช่
ที่เรา ตอนนี้คือ อันนี้สร้างใหม่ค่ะเราสร้างใหม่ทั้งหมดเลยค่ะเพราะตอนแรกเราคิดว่าถ้าจะต้องสมุนไพรที่นี่ถ้าไปในวัดมันก็ไม่สะดวกเลยสร้างที่นี่เลย แล้วก็ไอ้ป้อมยามที่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ต้องมาดู เราก็สร้างใหม่ แล้วท่านก็ขยายให้อีกปี
คืออบตที่แก่งกระวอยจะขอทำสัญญาเช่าเพราะว่าโครงการวัดก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่เราทำหนังสือไปถึงสำนักพุทธแห่งชาติให้ตอบมา
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโช
มาดมมาดม การตั้ง
ได้กินอยู่ครับ
นะ
ลองได้เลย ลองดม
ตำแรกเดี๋ยว
ไปเจอที่พอทอ
แล้วเราก็จะมีสูตรสกัดที่ฉีดพ่น
พี่
เอางั้นเลยเหรอเอาจริงเอาจังเลยเหรอ
เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะเราอย่าอยู่
เนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ใช่ใช่
เราไม่ต้องรอจง
คนต่างจังหวัดมีจิตใจ
มันจะ